านเห็ดฟาง ลูกสาวปลูกไว้พี่น้อง บ่ได้มาเปิดเบิ่งหลายมื้อแล้ว มันเน่าแล้ว ดอกมันบาน หมู่นี้หัวตั้งแต่สิเกิดใหม่นะ พุ้น หลายอยู่ แต่ว่าหมู่นี้สิเอาออกซะก่อน ย้านเพิ่นเน่า เพิ่น นะ หมู่นี้ ย้านเพิ่นเน่าแหมพี่น้อง แต่ว่าดอกนี้คือสิเน่าแล้ววะนี่ ยากนำหลานบ่ได้เบิ่งพี่น้องเอ้ย นี่ก็บ่ทันอันนั้น มันสิคุมไว้ซะก่อน นี่ มื้อนี้กำลังออก มันขยายมาทางพี้ มดแดงก็มีบาดที่นี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย กำลังออก พุ้น หลายมื้อแล้ว ได้น้อยเดียว มื้อรุ่นจั่งเก็บอีก ดอกนี้คือสิเน่าแล้ว แต่สิตัดขาเพิ่นออกซะก่อน อันนี้เน่าแล้วถิ่มไว้นี่ เห็ดฟางปลูกไว้แบบ มันบ่ดกดอก เพราะว่ามันจั่งใดล่ะพี่น้อง อากาศมันไอ้บ่ร้อนจัด สำหรับอยู่นี่เด้ ฝนมันตกซุมื้อ มันก็เลยได้ประมาณนี้นะ หัวจะมาเปิดมื้อแรก บ่แม่นเปิดมื้อแรก เปิดเบิ่งอยู่ซุมื้อ แต่ว่าเฮาเปิดอยู่ตรงกลาง ตรงขอบๆ บ่ได้มาเปิดเบิ่ง มีมื้อนี้ล่ะมันออกหลาย เดี๋ยวเอาเบิ่งใหม่จักสองสามมื้ออีกรอบ เบิ่งแน่ละมด มดก็ขึ้นแม่พี่น้อง มันก็สิออก สมมุติละมดก็สิกินเชื้อของมันเนาะ ไหนพุ้นน่ะ มันก็สิออกอยู่ฝั่งทางพี้ มันหันมีมด มดมากับขอนไม้ มันสิออกมาอีกทางพี้ เดี๋ยวมื้อลุนจั่งมาเบิ่งใหม่พี่น้อง